ในนามของคณะจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณท่านอรุณเอมโอดนายอำเภอชำนิเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดงานในครั้ง
สำนักงานเกษตรอำเภอชำนิเราเนี่ยถ้าหากว่าท่านเกษตรกรทุกท่านนะครับที่อยู่ในที่แห่งนี้นะครับ มีความสงสัย หรืออยากจะร่วมกิจกรรม หรืออยากจะทำนู่นทำนี่ทุกเรื่องนะครับ ที่เกี่ยวกับด้านการเกษตร การดำรงชีวิต
เมืองสามลำห้วยมากด้วยปลาขาว ดินแดนข้าวขาว สาวสวยด้วยวัฒนธรรม ข้าวหอมมะลิ ชำนิเรื่องชื่อลือนามแหล่งรวมอารยธรรม เลิศล้ำคุณงามน้ำใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอ่าวันนี้อยากจะมาขอพูดคุยกับพี่สักหน่อยครับว่าอ่าวันนี้ที่พี่มาร่วมงานวันนี้ครับพี่ได้รับประโยชน์หรือว่าได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
ก็ขอตอบโดยภาพรวมนะครับ วันนี้จัดงานได้ดีมากเลยครับ แล้วก็การที่ผมได้เข้ามาในจุดนี้ก็ได้เรียนรู้จากการหนึ่งการทำปุ๋ยสั่งตัดนะครับได้เป็นวิทยากรได้บอกกับเรื่องการประหยัดปุ๋ยในการใช้ในการที่จะบำรุงพืชในการที่จะลงทุน แล้วก็มาดูเรื่องการประหยัด พื้นที่ ค่าใช้จ่ายในการที่จะเพาะปลูกโดยการที่ใช้รถจอดแล้วก็รถหยอดนะครับ แล้วก็มาดูอีกฐานหนึ่งครับ คือฐานที่เกี่ยวกับ การผลิตปุ๋ยผลิตสารอินทรีย์ ทำน้ำยาจากสาร สาร สาร
ชีชีวพันธุ์
สาร ชีชีสารของที่
สารชีวพันธุ์
สารชีวพันธุ์นะครับ ก็ได้ประโยชน์โดยการที่จะเอาไปทำโดยวิทยากรของกับผมที่ได้รู้จักก็คือเกษตรตำบลครับ ที่ที่อธิบายให้ผมได้ฟัง แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการที่นำสารนี้ไปใช้ในการเชื้อรานะครับ เชื้อรารักษาโรคจากพืชนะครับ แล้วได้สอนเกี่ยวกับการทำเชื้อรานะครับที่ทำเกี่ยวกับสารตัวนี้นะครับ แล้วก็การที่ได้ จบ มาดูเกี่ยวกับภาพรวมของ การจัดเวทีนะครับ ก็ดีมากเลยครับ แล้วก็ได้พบกับเกษตรกรที่มาเยี่ยมในงาน ก็ทุกคนให้ความร่วมมือดีมากครับ ขอขอบคุณมากครับ
หลังจากที่ได้เข้าร่วมงานใน งาน Field Day ที่ทางเกษตร เกษตรอำเภอชำนิจัดจัดขึ้นที่บ้านกุดป่าชะไม้ เป็นสปกหลักของอำเภอชำนิ จากการได้เข้าไปร่วมงานก็ได้รับความรู้ใหม่ๆที่ยัง ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอย่างอย่างเทคนิคการผสมปุ๋ยจากแม่ปุ๋ยต่างๆนี้สามารถลดต้นทุนในการผลิต นะการไถหว่านโดยใช้ใช้ใช้การหยอด ซึ่งประหยัดประหยัดต้นทุน ของเมล็ดพันธุ์นะฮะที่เรายังไม่ทราบเทคโนโลยีตัวนี้มาก่อนก็ได้รับความรู้ และมีแนวทางในการติดต่อประสานงาน ในกลุ่มต่างๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการ ประกอบการเกษตรของเรา
คนสามลำห้วยรวยด้วยเกษตรกรรม สองฝั่งลำน้ำทุ่งทองงาม